สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ใจที่ตื่นรู้ พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาค้นพบความสุขที่ยั่งยืน ผ่านมุมมองของพุทธปัญญา เพื่อชีวิตที่สงบสุขและเข้าใจโลกมากขึ้น ในยุคที่ทุกอย่างดูเร่งรีบไปหมด และความเครียดดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครหลายๆคนไปแล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหาความสงบได้ยากเหลือเกิน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องการอยู่กับปัจจุบันท่ามกลางความเครียด สติภาวนาพาใจเราสงบในโลกที่เร่งรีบ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ในขณะที่โลกกำลังเร่งรีบ ใจเราก็ว้าวุ่นเหลือเกินทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เคยไหมคะ พอตื่นเช้ามาก็คิดถึงงานที่ค้างอยู่ทันที นั่งทำงานก็คิดถึงแต่เรื่องส่วนตัว พอกลับถึงบ้านก็ยังกังวลเรื่องของวันพรุ่งนี้ ใจเราเหมือนนาฬิกาที่วิ่งไม่หยุดตลอดเวลาเลยค่ะ ความเครียดไม่ได้เกิดจากงานเยอะเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มักจะเกิดจากการที่ใจเราไปอยู่กับอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่า ตอนนี้เรากำลังมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันค่ะ การขาดสติ คือการที่เราปล่อยให้ความคิดลากพาเราไปไหนต่อไหน โดยที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ตัว แล้วก็วนอยู่ในวงจรของความกังวลและความไม่สงบ ทีนี้มาเจาะลึกเรื่องสติภาวนาคืออะไร แล้วทำไมถึงพาใจเราให้สงบได้ ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์จะทรงเน้นย้ำเรื่องสติหรือความระลึกรู้อย่างมาก สติไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการที่เรารู้ตัวในสิ่งที่กำลังทำ กำลังคิด กำลังรู้สึกอยู่ในปัจจุบันขณะค่ะแล้วทำไมสติภาวนาถึงช่วยลดความเครียดให้เราได้ล่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดึงใจกลับมาที่ปัจจุบันค่ะ เมื่อใจของเราฟุ้งซ่านไปกับอดีตหรืออนาคต สติคือเชือกที่ดึงใจเราไว้ ให้กลับมาที่ปัจจุบันขณะ ทำให้เราไม่จมอยู่กับความกังวล ข้อสอง เห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง เมื่อเรามีสติ เราจะมองเห็นความโกรธ ความเครียด ความกังวล เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเองตามธรรมชาติ ไม่ไปยึดติดและไม่ไปขยายความ ทำให้เราไม่ถูกอารมณ์นั้นครอบงำ ข้อสาม เพิ่มพื้นที่ว่างในใจ เมื่อใจเราไม่ถูกความคิดและอารมณ์ลบๆรบกวน ใจเราก็จะเบาสบาย มีพื้นที่ว่างสำหรับความสงบและปัญญา และข้อที่สี่ ฝึกเมตตาต่อตนเองค่ะ การมีสติคือการดูแลใจของเราอย่างแท้จริง เมื่อใจเราเหนื่อย ก็ให้รู้ว่าเหนื่อย แล้วอนุญาตให้ใจเขาได้พัก นี่คือการเมตตาต่อตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ทีนี้มาฟังเทคนิคการฝึกสติภาวนาในชีวิตประจำวันที่ทำได้ง่ายๆกันค่ะ ฟังดูเหมือนว่าเราต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว เราสามารถฝึกสติได้ทุกที่ทุกเวลาในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ ข้อหนึ่ง สติกับลมหายใจ เป็นช่วงนาทีทองของคุณเลยค่ะ ในแต่ละวันลองจัดสรรเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาที อาจจะเป็นตอนตื่นนอน ก่อนนอน หรือพักเที่ยง แค่เพียงฝึกสังเกตลมหายใจเข้า หายใจออก แบบเบาๆ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องคิดอะไร แค่รู้ว่าลมหายใจกำลังทำอะไรอยู่ ข้อสอง สติกับการกินหรือการดื่ม เวลาเราทานอาหารหรือดื่มน้ำ ลองลิ้มรสกลิ่นสัมผัสของอาหารนั้นอย่างเต็มที่ ไม่ใช่กินไปก็ดูมือถือไปค่ะ ข้อที่สาม สติกับการเคลื่อนไหว เวลาที่เราเดินไปไหนมาไหน ลองรับรู้ถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้น รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเราเอง และข้อที่สี่ค่ะ สติกับการทำงาน จดจ่อกับงานตรงหน้าทีละอย่าง ไม่ทำงานหลายๆอย่างมากเกินไปพร้อมๆกัน เมื่อใจวอกแวกก็ให้ดึงกลับมา การที่เราฝึกสติเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันนะคะ จะช่วยสร้างพื้นที่สงบในใจให้คุณ แม้จะอยู่ในโลกที่เร่งรีบที่สุดค่ะ จำไว้นะคะว่าสติไม่ได้ทำให้โลกหยุดหมุน แต่ทำให้ใจเราสงบลงได้ท่ามกลางความวุ่นวาย เมื่อใจเราสงบ เราก็จะมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และมีความสุขกับปัจจุบันได้มากขึ้น หากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เรื่องการฝึกสติและการดูแลใจให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ โปรดติดตามพอดแคสต์ของเราตอนต่อไปนะคะ เราจะมีเนื้อหาดีๆที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีเทคนิคอยู่กับปัจจุบันแบบไหนบ้างที่ใช้แล้วได้ผลดี มาแบ่งปันความรู้ดีๆกันในคอมเมนต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป วันนี้กิรณาใจที่ตื่นรู้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ